รวมกระดานมัน EP 179 วันนี้เปิดหัวคลิปด้วยกระดานของท่านอามัดหายอครับโจรกระจอกเซียนหมากลำน้ำแต้ม 2036 เจอกับเซียนหมาก8ที่แต้ม 1161 นะครับและเป็น EP ที่ 21 นะครับของท่านอามัดหายอนะครับและกระดานนี้เป็นกระดานเดินก่อน มุ่งหน้ากองโจรตามแบบฉบับท่านอามัดนะครับเข้าตำแหน่งไปเรียบร้อยเพราะนั้นก็ลงกองโจรด้วยนะครับเอาละครับโจรเจอโจรโจรก่อนเจอโจรหลังมาดูกันท่านอามัดขยับ24 19 ดันขึ้นไปนะครับฝั่งนั้นดัน 94 ลงมาท่านอามัด25 22 ฝั่งนั้น 81 แต้มนี้ท่านอามัดแทรกขึ้นไปที่ตา 16 นะครับฝั่งนั้นก็แทรกด้วยนะครับในแต้มนี้ท่านอามัดขยับ 22 18 ฝั่งนั้น 1 มา 5 นะครับพอเห็นอย่างนั้นท่านอามัดยก 26 23 ครับทำให้ฝั่งนั้นลงตากดได้ครับสำคัญจะกงจะกดอะไรไม่รู้ท่านอามัดบอกขยับ 23 19 ดันขึ้นไปฝั่งนั้นขยับ 6 มา 10 กันไว้ก่อนนะครับท่านอามัดขยับ 27 23 แต้มนี้นะครับทำให้เสียเปรียบหนักเลยนะครับดูฝั่งนั้นทำครับขยับ 20 24 ลงตากดพร้อมเปิดกินนะครับทำให้ท่านอามัดจำเป็นต้องขยับหนีพอขยับหนีปั๊บฝั่งนั้นกดครับ2มา 6 ในแต้มนี้นะครับท่านอามัดก็คิดจะล่มอยู่เหมือนกันนะครับแต่มองมองดูแล้วเกรงว่าจะไม่รอดนะครับเลยขยับเลยตัดสินใจขยับ 3 2 28 ครับฝั่งนั้นเห็นหมากได้เปรียบเยอะนะครับยังไม่รีบเจาะฮอตดัน5มา 9 ครับกระชับพื้นที่เข้ามาอีกท่านอามัดก็เหลือตัวเดียวครับที่ดูดีสุดคือขยับ 19 16 นะครับคนละตัวในจังหวะนี้แต่พอแก้ขัดได้แป๊บหนึ่งครับเพราะว่าเสียเปรียบหนักนะครับฝั่งนั้นหลุดฮอตแน่แต่เรายังไม่เห็นทางนะครับแต่ชีวิตต้องดูไปก่อนครับมันต้องสู้ไปซะก่อนที่เห็นว่าแน่อาจจะไม่แน่ท่านอามัดขยับ23 19ครับดันขึ้นไปจังหวะต่อไปนี้แหละครับสำคัญครับเพื่อนๆด้วยความที่หมากได้เปรียบเยอะนะครับฝั่งนั้นเลยไม่คิดเยอะเข้าฮอตกินทันทียังไงก็ได้กินไว้ว่าอย่างนั้นนะครับโดนแต้มนี้ของท่านอามัดครับดูดีๆขยับ15 19นะครับให้เลือกกินซึ่งเอาตัวไหนกินก่อนก็โดน3ทั้งสิ้นนะครับผลไม่เปลี่ยนแปลงกด3โซเดียมคอมจังเลยครับตกตา1เป๊ะพร้อมกินอีก1ตัวชนะพลิกล็อกแบบถล่มทลายครับเพราะว่าฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปครับในจังหวะนี้สุดยอดมากถ้าไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะคำนี้ใช้ได้จริงครับไปลุยกันต่อครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านอามัดบ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อน ก็ขยับค้ำกลางกระดานไว้ครับท่านอามัดก็ค่อยๆลำเลียงผลขึ้นไปมาดูว่าจะเล่นกองโจรอีกไหมนะครับเป็นทรงดาวก่อนครับเบื้องต้นฝั่งนั้นก็ไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเล่นปุ้มหรือว่ามาตรฐานท่านอามัดไปแล้วครับเข้าตำแหน่งกองโจรไปเรียบร้อยครับในจังหวะนี้ฝั่งนั้นก็ดันเบี้ยขึ้นมาครับ24 19ท่านอามัด4ไป8ฝั่งนั้นแทรกลงมานะครับท่านอามัดก็ดันขึ้นครับ94ตามสูตรฝั่งนั้นขยับ26 23นะครับทำท่าเหมือนจะต่อแต้มนี้นะครับท่านกัญญพัฒน์ชอบเดิน22 18แต่ท่านนี้ตัดสินใจขยับต่อครับมาลงที่ตา18ท่านอามัดเลยขยับลงมุมที่ตา12ครับเตรียมต่อกัดหางขึ้นไปลงที่ตา19นะครับในแต้มนี้ฝั่งนั้นบอกต่อมันเลยว่าอย่างนั้นครับ30 26ท่านอามัดก็จัดให้ครับไปลงที่ตา19ตามแผนเป๊ะเพราะนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมาคุมเลยนะครับ18 15ดันสูงขึ้นมาอามัดก็ขยับลงตากดครับตา 4 เพราะนั้นขยับเบี้ยดันขึ้นมาหนุนกันครับ22 18ท่านอามัดยกกันนะครับ6ไป9และจังหวะนี้ครับท่านอามัดต่อทันทีนะครับขึ้นไปที่ตา10คุม2ตัวแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นเดินยากเลยนะครับถ้าขยับ31 26ท่านอามัด93ก็จะลำบากกันไปใหญ่ครับเลยตัดสินใจ22 17เลยยอมเสียเปรียบ1ตัวนะครับฝั่งนั้นเพื่อจะได้เข้าฮอตก่อน1จังหวะมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงวัดกันที่ปลายกระดานฝั่งนั้นขยับลงจอฮอตนะครับท่านอามัดก็ขึ้นไปจ่อด้วยทีนี้ฝั่งนั้นเข้ากินทันทีท่านอามัดต้องหลบก่อนนะครับในแต้มนี้เพราะว่าไม่มีแต้มเล่นแล้วพอหลบปั๊บฝั่งนั้นไม่ไล่กดนะครับขยับ31 26สักก่อนบังคับให้ท่านอามัดเข้าฮอตที่ตา29นะครับเข้าตา30ไม่ได้เข้าปั๊บฝั่งนั้นกดครับทีนี้กดปั๊บก็จำเป็นต้องขยับไปชิดนะครับปิดไปไม่ให้กินพอปิดปั๊บฝั่งนั้นขยับฮอตไปที่ตา21ปิดทางฮอตหมดสิ้นจำเป็นต้องเดินเบี้ยแล้วครับทีนี้ท่านอามัดนะครับว่าฮอตออกไม่ได้ก็เดินไปครับเข้ามุมไปซะก่อนเพราะว่าตัวนี้แหละมันเดินได้ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นจะบีบเอาเสมอนะครับก็โยกฮอตไปที่ตา30ยังไงก็ต้องเส้นนะครับท่านอามัดฝั่งนั้นก็เดินฮอตอยู่ตรงนั้นแหละครับของเส้นของไหว้ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับท่านอามัดก็จำเป็นต้องเส้นนะครับพอเส้นปั๊บก็เข้าฮอตกินคืนทันทีนะครับในแต้มนี้เอาคืนมา <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับท่านอามัดถ้าขยับส่ง23 18ท่านอามัดก็จะเอาเบอร์29กินนะครับซึ่งก็จะฟรีไปแน่นอนถึงแม้จะต่อฮอตทิ้งก็แพ้เช่นเดิมขยับเบี้ยหนีอย่างนี้ท่านอามัดกดกลางเลยยังไงก็มีฟรีแล้วก็จะแพ้ไปนะครับเลยขยับ21 25โยนให้กินจนหมดเกลี้ยงครับ สุดจัดครับท่านอามัดฮาโยไปว่ากันต่อครับในกระดานต่อไปครับเป็นกระดานเด็ดๆของท่าน
อิสมาแอร์อเดนักแข่งมืออาชีพแต้ม 1786 เจอกับยอดยุทธมงฮอตครับแต้ม 1842 เป็น EP ที่ 6 ครับของท่านอิสมาแอร์ที่ส่งกระดานเข้ามาในช่วงนี้นะครับช็อตเด็ดกระดานเซียนและเป็นกระดานเดินกองของท่านอิสมาแอร์ด้วยนะครับและดูท่าว่าจะเล่นกองโจรซะแล้วครับในกระดานนี้เข้าตำแหน่งไปเรียบร้อยพร้อมกับขยับ 27 24 นะครับฝั่งนั้นขยับลงตา 18 ยึดกลางกระดานท่านอิสมาแอร์ขยับขึ้นไปครับ24 19 ฝั่งนั้นขยับมาอย่างนั้นท่านอิสมาแอร์แทรกกินทันทีแทรกปั๊บฝั่งนั้นก็หลบทันทีเช่นกันครับท่านอิสราเอลแต้มนี้31 27 ตั้งฐานให้มั่นว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นขยับ5มา9ครับท่านอิสราเอลแทรกขึ้นไปเลยนะครับ15 11 พร้อมกับท้าทายให้เปิดกินนะครับในแต้มนี้ถ้าเผลอเปิดแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับท่านอิสราเอลคงไม่เก็บไว้ฝั่งนั้นเห็นนะครับขยับ94ลงมาท่านอิสราเอลเลยขยับ29 25ขึ้นมาครับในแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักครับก่อนจะขยับต่อขึ้นมานะครับมาลงที่ตา10ท่านอิสราเอลจังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ28 24ฝั่งนั้นคิดอยู่พักนะครับว่าจะเปิดกินซะดีไหมนะครับคิดไปคิดมาแล้วก็ไม่เปิดนะครับขยับ10 15นี่ท่านอิสมาแอลลงมุมที่ตา20ครับฝั่งนั้นเลยได้โอกาสแทรกลงมาครับท่านอิสมาแอลต้องยกกันครับ32 28และดูเหมือนว่าได้เปรียบอย่างแรงนะครับเพราะว่าฝั่งนั้นขยับยากมากครับเหลือตัวเดียวนะครับ7มา10ท่านอิสมาแอลก็จัดการต่อจังหวะนี้ครับคนละตัวทะลุฮอตทันทีสวยงามเลยนะครับฝั่งนั้นตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะครับขยับ12 16ครับดันเบี้ยลงมาท่านอิสมาแอลขยับขึ้นพร้อมจ่อฮอตทันทีฝั่งนั้นขยับ2มา7ครับท่านอิสมาแอลใจเย็นตึ๊บครับยังไม่เข้าฮอตเข้ากินตัวนี้ก่อนครับ27 24นี้ไม่ได้ครับดีสุดก็ขยับปิดพอปิดปั๊บโดนแซงอีกครับตอนนั้นก็ยื้อเต็มที่นะครับขยับปิดนะครับ71จังหวะนี้ทีนี้ท่านอิสราเอลเข้าฮอตกินทันที หนีไม่ออกบอกไม่ได้ไปไม่เป็นนะครับเข้าฮอตดีกว่าว่าอย่างนั้นนะครับจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าได้นะครับขยับลงจอแต่ก็ได้เพียงแค่นั้นครับเพราะว่าโดนแต้มนี้ของท่านอิสมาแอลดูดีๆ26 23 ตัวเดียวครับจิ้มเข้าไปกด3ส่วนในของจังวันนี้ครับปิดจ็อบปิดเกมปิดกระดานไปเลยครับ
สวยงามจริงๆท่านอิสมาแอลใส่แว่นตาโชว์สิครับสู้ความหล่อ <laughs> ไปว่ากันที่กระดานสุดท้ายของคลิปนี้นะครับกระดานสวยๆของท่านกัญญพัฒน์
เซียนหมากเหนือเมฆแต้ม 2,249 โอ้สูงมากครับเจอกันในห้องซ้อมนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงบอกได้เลยว่าเด็ดมากนะครับแต้มในตำนานไปดูกันครับเป็นกระดานเดินหลังของท่านกัญญพัฒน์นะครับฝั่งนั้นเดินก่อนขยับค้ำกลางกระดานไปแล้วเรียบร้อย ท่านกัญญพัฒน์เป็นทรงดาวนะครับเบื้องต้นในกระดานนี้ ฝั่งนั้นขยับเป็นอีปุ้มนะครับในจังหวะนี้ครับท่านพัฒน์ขยับแทรกขึ้นไปครับ10 15ฝั่งนั้นขยับ28 24ลงมาครับท่านพัฒน์ยกหางขึ้นมุมตา12ฝั่งนั้นตั้งท่าเหมือนจะต่อนะครับท่านพัฒน์สร้างบ้านฝั่งนั้นไม่รอช้าครับต่อตามจุดหมายต่อขึ้นมาลงที่ตา19นะครับในจังหวะนี้นะครับรับอีปุ้มได้หลายแบบนะครับบางท่านเดิน10 14นะครับในแต้มนี้บางท่านก็ยก2มา7แต่กระดานนี้ท่านพัฒน์ขยับ1ไป5ทำท่าคล้ายจะต่อแต่ไม่ต่อนะครับฝั่งนั้นขยับ30 25ท่านพัฒน์ยก3มา7ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับ21 25ลงมุมนะครับที่ตา21ท่านพัฒน์ต่อทันทีต่อขึ้นไปเสียบไว้ที่ตา16นะครับเสียบไว้ให้อึดอัดเล่นนะครับต่อก็ต่อไม่ได้ขยับ22 18ลงมาท่านพัฒน์ขยับลงมุมตา13ครับไม่ต่อจับตาดูแต้มต่อไปนี้ดีๆนะครับเพื่อนๆสำคัญมากครับแต้มนี้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนขยับ18 15แทรกกินเลยหวังว่าท่านพัฒน์จะหลบนะครับถ้าหลบก็จะได้เข้าฮอตว่าอย่างนั้นนะครับคนละตัวก็ไม่เสียหายว่าอย่างนั้นอีกแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าท่านพัฒน์ไปทำทั้งสองอย่างครับดูแต้มนี้ดีๆขยับ13 17นะครับให้เลือกกินถ้าเบอร์15กินนะครับท่านพัฒน์ก็กินไปลงที่ตา9ฝั่งนั้นต้องกินขึ้นมาที่ตา14นะครับกด2ไปตกตา27แล้วจะได้2อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ฝั่งนั้นเอาเบอร์21กินนะครับในแต้มนี้ทำให้โดน3สวัสดีคอมจังนะครับตกตา27ทำให้ฝั่งนั้นติดกินอีกครับทำให้โดน2สวัสดีคอมจังวันนี้ครับอีก1ดาบโอ้แม่เจ้าสุดยอดครับสวยงามมากเกมจบตัวนี้นะครับ
เจอกัน EP หน้ารวมกระดานเป็นมันสวัสดีครับ